Hi everyone วันนี้จะมาตรวจ เอ ที เค เพิ่งตื่นง่วงแบบปวดหัวแบบมึนๆ กินพาราไปเมื่อคืนก็ยังมึนๆ เป็นเพราะฝนไหมก็ไม่รู้ เออ ตรวจตัวนี้ ตัวนี้ที่ตรวจราคาค่อนข้างถูก ถ้าเห็นซื้อในออนไลน์น่าจะร้อยหนึ่งมั้งประมาณนั้นแหละ โอเค แต่น้ำยามันจะน้อยมาก ตัวเนี้ยน้ำยาน้อยจริงๆ ต้องใส่น้ำยาลงไปก่อนนะ วันนั้นตรวจไปแบบตลกตัวเองมากอะ อันนี้เขาให้เสียบกี่นาที เราต้องอ่านคู่มือทุกอันนะ เพราะว่าแต่ละอันจะแตกต่างกันไป เขาให้แหย่เข้าไป ประมาณ สองถึง สองจุดห้า เซนติเมตร ห้า ไทม์ ห้า ครั้ง นี่แค่ห้าครั้ง แค่ห้าครั้ง ห้า ไทม์คือห้าครั้ง โอเค คือน้ำยาต้องเอาใส่ก่อนนะ ใส่ตัวนี้ก่อน อันดับแรก มันไม่อยู่ตรงนี้ได้ไงอะ น้ำมันไหลมาอยู่ตรงข้างบนหัวเฉย โอเค ค่อยเยอะขึ้นหน่อย นี่ไง เยอะขึ้นแล้ว <laughs> น้ำมันไหลอยู่หัวนี่หว่า โอเค แล้วก็หยดลงไป ต้องเอาน้ำลงไปก่อน ถ้าเอาน้ำลงไปทีหลังรับรองติดหนืดเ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 นืดแน่นอนเหมือนตอนทำครั้งนั้น อ่า นี่รู้แล้วว่าทำยังไง หาที่วาง อ่า อะไร หาที่วางอะไรเนี่ย มันไม่มีที่วาง ข้อเสียของมันคือมันไม่มีที่วาง เราต้องหาที่วางไว้ก่อน หาอะไรพิงๆไว้ก่อนก็ได้ อ่ะ ห้าครั้งในการแหย่ จริงๆชุดตรวจนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แหย่ แย่ทุกครั้งน้ำตาแตกทุกครั้งอ้าย <coughs> แล้วก็ใส่ลงไป ขี้มูก ก็บีบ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  ได้ขี้มูกเรามั้งเนี่ย แย่ทุกครั้งตาแตกทุกครั้งเลย อะไรวะ <coughs> คันคันจมูกมากเลยทีเดียว <laughs> จริง แย่ทุกครั้งตาแตกทุกครั้ง ปิดลงไป แล้วก็ไปหยดใส่ ที่อ่าน นี่ที่อ่านค่า มันใช้ได้ถึงปีหน้าวันหมดอายุ นี่ใส่กี่หยดนะ เขาบอกว่าใส่ประมาณสามดอก สามหยดก็พอ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แถมไปหนึ่งหยด น้อยมาก ดูน้อยมาก โคตรน้อยอ่ะ เอาจริงๆมันแบบน้ำมันน้อยจริงๆ โอเค นี่กำลังอ่านค่าอยู่ เขาอ่านค่าบอกว่า สิบห้า นาทีห้ามอ่านก่อนและห้ามอ่านหลัง คือแบบรู้สึกปวดหัวแบบมึนๆ งงๆ ตึงๆ อาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยมั้ง อยู่นี่มันแบบฝนตกแล้วมันก็ชื้นๆ แล้วก็ <sighs> ง่วงนอนจังเลย รู้สึกง่วงนอน ขึ้นแถบมาแล้วหนึ่งแถบ ลองเดาดิแถบอะไร ขึ้นมาแถบหนึ่งแล้ว แต่มันยังไม่สิบห้านาทีแฮะ แต่ละอันมันก็ต้องอ่านนะแตกต่างกันไป แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกัน ส่วนมากก็ หมุน สลับสักห้าครั้งอะไรเงี้ย แต่เวลาเราหมุนนะมันแบบเจ็บๆเกี่ยวไปด้วย เดี๋ยวโพรงจมูก สั่งขี้มูกอะ ใช้ได้แต่ขี้มูกเราเหรอเนี่ย ต้องใช้จะได้แก่ขี้มูกเรานะออกแล้วหนดูนะ จริง สี่ แต่จริงๆมันควรอ่านค่าสิบห้านาที เดี๋ยวทุกครั้งก็จริงๆอาการแบบว่าไม่รู้ทำไมกลับบ้านมาปวดหัวตลอดเลย ปวดหัว ปวดหัวแบบ เขาเรียกว่าปวดหัวมึนๆงงๆ ปวดหัวตึนๆมันเป็นไข้มันอารมณ์เหมือนไข้จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็ไปตรวจเอ่อปอดแล้วที่แบบหมอเช็คแล้วก็เช็คข้างหลังอะไรอ๋อหมอว่าปอดดีนะปอดดี <laughs> น้องบอกว่าปอดดี <laughs> ปอดบวมดีใช่ไหมแน่สี่ได้สี่นะ นั่นก็แสดงว่าเราไม่ผิดนะฮะ นั่นโอเคดีมาก จริงๆมันต้องสิบห้านาทีแต่ปกติเราวางนานแค่ไหนก็เหมือนเดิม โอเคที่แหละก็คือหลังจากที่ไปกรุงเทพมาแล้วก็กลับมาปกติก็ไม่ได้ค่อยได้เจอใครอยู่แล้วแบบนับคนได้บ้างที่เจอล่าสุดก็แค่เจอเบฟ เท่านั้นก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอยู่ห้องจนแบบ จนเบื่อเอาจริงอาหารก็สั่งดิลิเวอรี่ไปนั่งกินข้างนอกก็แค่ครั้งเดียวมั้งไปนั่งกินข้างนอกแบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวมันก็เป็นร้านที่ถ่ายเทก็เลือกร้านที่แบบอากาศถ่ายเทหน่อยอย่าไปกินในห้องแอร์อย่างเช่นในห้างอะไรในห้างอ่ะเป็นสิ่งที่เสี่ยงที่สุดคือในห้าง เพราะในห้างมันเป็นห้องปิด แล้วอีกอย่างถึงนั่งกินยังไงมันก็ใช้อากาศเดียวกัน อากาศมันโฟลคือแบบมันขังอากาศไว้อยู่ที่เดียวกันแต่สามารถกินตามแบบ ตามข้างทางอะได้ เพราะข้างทางข้างทางมันก็จะมีอากาศโฟลอยู่ตลอดเวลาก็คือมันมีลมมีอากาศมีอะไรเงี้ยถ้าจะกินข้าวเนี่ยก็ซื้อออกมากินข้างนอกดีกว่าปลอดภัยสุดก็คือกินออกข้างนอกอะดีที่สุดไม่งั้นก็กลับไปกินบ้านดีกว่า อย่าไปกินในห้างเพราะในห้างอันตรายอันตรายจริงนะในห้างอะเพราะว่า มัน ไม่ควรสมควรในห้างนะไม่ควรสมควรกินเลยซื้อไปกลับไปกินบ้านดีที่สุด โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เอ ที เค เราจะกลับมาบ้าน